ณชายป่าเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีนกกระจาบสองผัวเมียทำรังอยู่บนต้นไม้ในป่าใหญ่ ลูกนกเล็กๆสี่ตัวอยู่ในรังอย่างอบอุ่น ทุกๆเช้า พ่อนกจะบินออกไปหาอาหารทุกวัน วันหนึ่ง พ่อนกบินถึงกลางบึงใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกบัว พ่อนกบินโฉบลงไปจิกกินเกสรดอกบัวอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลา พลบค่ำดอกบัวเริ่มหุบกลีบลงช้าๆ ขังพ่อนกไว้ในดอกบัว พ่อนกพยายามดิ้นรน แต่ไม่อาจหลุดออกมาได้ แม่นกและลูกๆ ได้แต่รอคอยอาหารด้วยความหิวโหย ในคืนนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง แม่นกไม่สามารถพาลูกๆหนีไฟได้ทัน ลูกนกทั้งหมดในรังถูกไฟคลอกตาย แม่นกเกาะกิ่งไม้ร้องไห้ด้วยความอาลัย เช้าวันใหม่ ดอกบัวสยายกลีบออกอีกครั้ง พ่อนกรีบบินกลับมา พบแต่รังที่กลายเป็นเถ้าถ่าน พ่อนกบินวนหารัง ปากก็ร้องเรียกหาเมียและลูกๆ ทันใดนั้นเอง สายตาก็ได้เหลือบไปเห็นแม่นกยังมีชีวิตอยู่ เกาะกิ่งไม้ร้องไห้ แม่นกตัดพ้อว่า พ่อนกคงมัวไปติดพันหญิงอื่น พ่อนกได้ยินเข้าพอดี จึงพยายามอธิบาย แต่แม่นกไม่ยอมฟัง แม่นกจึงได้อธิษฐานว่า หากแม้นเกิดชาติใดจะไม่ขอพูดกับผู้ชายอีกเลย หลังจากคำอธิษฐานจบลง แม่นกก็โผบินเข้าสู่กองไฟ ตายตามลูกๆไป พ่อนกจึงอธิษฐานด้วยความสัตย์ในใจตนว่า เขาขอให้ชาติหน้าหรือชาติใดก็ตาม ขอให้แม่นกยอมพูดกับเขาเท่านั้น พ่อนกโผเข้าสู่กองไฟ ตายตามแม่นกไป แม่นกเกิดใหม่เป็นเจ้าหญิงสุวรรณเกสร นางไม่พูดกับผู้ชายใด แม้แต่พระบิดาของตน พระราชาได้ประกาศทั่วแคว้น หากชายใดทำให้นางพูดได้จะได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิง เจ้าชายสันตสิทธิ์แห่งอลิกนคร สนใจจะทดสอบ พระเจ้าพรหมทัตให้กั้นม่านเจ็ดชั้น ห้ามลุกล้ำ วงมโหรีรอเสียงเจ้าหญิงเพื่อบรรเลงเป็นพยาน เจ้าชายเตรียมถอดจิตชานุไปสถิตในชวาลา ชานุเข้าสู่ร่างเจ้าหญิงสุวรรณเกสร เจ้าชายอธิษฐาน หากเป็นคู่แท้ ขอให้นางยอมพูด เจ้าชายเล่านิทานพ่อค้าเรือสี่คนกับรูปสลักหญิง พ่อค้าคนแรกแกะท่อนไม้จันทน์เป็นหญิงงามมีชีวิต พ่อค้าคนที่สองตกแต่งรูปสลักด้วยเครื่องประดับ พ่อค้าคนที่สามนำอาสนะมาให้นางนั่ง พ่อค้าคนที่สี่นั่งสนทนากับรูปสลักอย่างอ่อนโยน เจ้าชายถามว่าใครควรได้รูปสลักเป็นกรรมสิทธิ์ ดวงจิตของชานุผู้เป็นลิกเพียรตอบว่าควรเป็นผู้แกะสลักสิ ทันใดนั้นเอง เจ้าหญิงแย้งว่า
เครื่องประดับคือสามี ส่วนคนแก่คือพ่อ
เสียงดนตรีบรรเลงขึ้นทันทีที่นางพูด เจ้าชายก็เล่านิทานต่อไป ว่ามีพระกุมารสี่องค์จากเมืองต่างๆ มาเรียนร่วมกัน ต่างก็มีวิชาดีกันคนละอย่าง วันหนึ่งทั้งสี่นั่งอยู่ชายฝั่งทะเล หมอดูทำนายว่าจะมีนกอินทรียักษ์โฉบหญิงงามผ่านมา นักแม่นธนูยิงศรสังหารนกอินทรีได้อย่างแม่นยำ หญิงงามตกทะเล นักดำน้ำรีบลงไปช่วยนางขึ้นมา แต่พบว่านางได้เสียชีวิตแล้ว เจ้าชายคนที่สี่จึงช่วยชุบชีพหญิงงามให้ฟื้นคืนชีพ ในตอนท้ายเจ้าชายถามต่อดวงจิตของชานุผู้เป็นลิเพียนว่า เมื่อพระกุมารทั้งสี่เกิดการยื้อแย่งกันครอบครองหญิงงามผู้นี้ควรเป็นของใคร ดวงจิตตอบว่าหญิงงามผู้นี้ควรเป็นของชายแม่นธนู เจ้าหญิงสุวรรณเกสรแย้งว่า
หญิงนั้นควรเป็นสิทธิเป็นของนักประดาน้ำ เพราะเขาได้แตะต้องตัวเธอ
ครั้นเมื่อได้ยินเสียงปี่พาทย์บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สอง ต่อมาเจ้าชายเล่านิทานเรื่องต่อไปว่า มีชายและหญิงสี่คู่พบกันและเกี้ยวพาราสี ฝ่ายชายถามฝ่ายหญิงว่าเรือนของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หญิงคนแรกใช้นิ้วลูบศีรษะและบอกว่าเรือนของตนอยู่ที่นี่ หญิงคนที่สองเอามือลูบนมพลางบอกว่าเรือนของฉันอยู่ที่นี่ หญิงคนที่สามใช้มือลูบแก้มพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน หญิงคนที่สี่เอามือลูบคิ้วพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน ชายทั้งสี่ต่างปรึกษากันแต่ก็ไขปริศนาไม่ออกเผอิญมีโจรคนหนึ่งถูกเหลาเสียบนอนกลิ้งเกลือกอยู่ใกล้ๆกัน ครั้นได้ยินเรื่องราวของชายทั้งสี่ โจรจึงไขปริศนาให้ คนแรกให้เดินไปทางตะวันออก เรือนนางอยู่ใต้ต้นไทร คนที่สองให้เดินไปทางตะวันตก เรือนนางอยู่ใกล้ต้นขนุน คนที่สามให้เดินไปทางใต้ เรือนนางอยู่ใกล้เตาเผาหม้อ คนที่สี่ให้เดินไปทางเหนือ เรือนนางอยู่ใกล้สระสาหร่าย เมื่อรู้ว่าโจรช่วยเฉลย หญิงทั้งสี่ขับไล่ชายรักไป พวกนางช่วยกันนำโจรกลับมารักษา หญิงคนแรกนำอาหารมาให้ทุกวัน หญิงคนที่สองอาบน้ำให้โจร หญิงคนที่สามนำน้ำร้อนมาให้ หญิงคนที่สี่คอยเทของเสียให้โจร ครั้นเมื่อนายโจรหายดีแล้ว นั่งยิ้มอย่างดีใจ ครั้นแล้วอยากทราบว่าหญิงคนไหนควรอยู่ในฐานะภรรยา ดวงจิตตอบว่าควรเป็นหญิงผู้ที่นำปัสสาวะอุจจาระเททิ้งให้ เจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็เผลอแย้งว่า เป็นหญิงที่นำอาหารมาให้เพราะทำหน้าที่เหมือนผู้เป็นภรรยา ครั้นเมื่อได้ยินเสียงปี่พาทย์บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สามต่อมาเจ้าชายถามปริศนา ว่าระหว่างการสัมผัสนุ่นกับสัมผัสเส้นผมอันละเอียดอ่อนของสตรีรูปงามอันเป็นที่รักยิ่ง ดวงจิตตอบว่านุ่น แต่เจ้าหญิงแย้งว่าสามีที่มีจิตใจอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้างต่างหากจึงชื่อว่ามีสัมผัสอ่อนยิ่งกว่านุ่น พลันเสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สี่พระเจ้าพรหมทัตจึงจัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับเจ้าชายสรรประสิทธิ์และเจ้าหญิงสุวรรณเกสรและให้ครองเมืองอลิกนครอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมา และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้นำมาฝากทุกคนในวันนี้ ผิดพลาดตรงไหน พูดผิดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ออกไป เพื่อนๆอยากฟังเรื่องราวแบบไหน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ